ส่วนตัวผมมองว่าการเป็นกรรมการที่ดีเนี่ยต้องนำตัวเองไปอยู่ในรองเท้าของ management นะฮะแล้วดูว่าสิ่งที่ต้องบริหารธุรกิจให้ผ่านฝ่าฟัน challenge ต่างๆ ได้ต้องทำอย่างไรนะภาพใหญ่ไปถึงภาพเล็กนะ ผมคิดว่าบทบาทของกรรมการในยุคนี้ต้องทันเทรนด์อย่างแรกครับ อย่างที่สองผมคิดว่าต้องทำงานใกล้ชิดกับทาง management มากขึ้นโดยเฉพาะ CEO เพราะว่า CEO ตอนนี้ก็ต้องดูหลายอย่างครับ ผมคิดว่าการทำงานระหว่าง บอร์ดกับ management เนี่ยจะเป็นอะไรที่ช่วยองค์กรให้ไปได้อย่าง มีประสิทธิภาพแล้วก็ sustainable ผมคิดว่าหลักสูตร IOD ที่เป็นหลักสูตรที่ดีมากเลยนะครับ เรื่องของเนื้อหา ผมคิดว่าทุกโมดูลที่เรียงตั้งแต่1ถึง11 เป็นโมดูลที่ดีและสำคัญทั้งหมดนะฮะ แล้วก็อีกอย่างก็คิดว่าได้connection ที่ดีในระดับหนึ่งด้วยนะฮะ ก็ได้เพื่อนใหม่ด้วย ขอสามคำหน่อยครับ เนื้อหาแน่น